นายกอบต.อ่าวนางส่งกำลังเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบพร้อมรถดับเพลิงออกช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้ร้านสะดวกซื้อ Family Mart ซอยอ่าวนาง สิบห้า เมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีวันศุกร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ร้าน Family Mart และร้านอาหารอินเดีย นมัสเต พื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลอ่าวนาง อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ นายพันคำกิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง นายวิเชษฐ์ขวัญข้าว ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง นายอิสรางามประดิษฐ์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง นำเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมรถดับเพลิงจำนวนสองคัน เข้าระงับเหตุ และได้ขอรับการสนับสนุนรถดับเพลิงหนึ่งคัน พร้อมเจ้าหน้าที่ห้านายจากเทศบาลเมืองกระบี่ และจากองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยจำนวนหนึ่งคัน เจ้าหน้าที่ห้านาย และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอ่าวนางจำนวนหกนาย นำโดยพันตำรวจโทอรุณสุขปานรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอ่าวนาง นายสมบูรณ์ช่างเรือ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองฝ่ายปกครอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางหมู่ที่สอง เจ้าหน้าที่โรงแรมโคซี่กระบี่อ่าวนางบีชและจิตอาสาเข้าร่วมดับเพลิงที่ลุกลามอย่างรวดเร็ว เหตุครั้งนี้ใช้เวลาทำการดับเพลิงประมาณหนึ่งชั่วโมง เพลิงจึงสงบ สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร องค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ร่วมระงับเหตุเพลิงไหม้ทั้งของอบต.อ่าวนาง อบต.สายไทย เทศบาลเมืองกระบี่ สถานีตำรวจภูธรอ่าวนาง ผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครอง จิตอาสา พี่น้องประชาชน และหน่วยงานที่เข้าร่วมทำให้ควบคุมเพลิงไว้ในวงจำกัดอย่างรวดเร็ว จนไม่เสียหายไปมากกว่านี้